สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีช่วงบ่ายวัน อังคาร นะครับผม นะครับ มาพบกันอีก เหมือนเดิมเช่นเคยนะครับ มารบกวนเวลาสักครู่นะครับ ของพี่ๆนาๆทุกท่านนะครับ เพื่อกระจายความหล่อสู่ชุมชนนะครับผม นะครับ วันนี้กับ สายเลเซอร์หยอดแดง นะครับเลเซอร์หยอดแดง วันนี้เป็นงานจัดส่งต่างจังหวัดกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ลงใต้ครับ ชุดนี้ลงใต้นะครับ ลงจังหวัดภูเก็ตนะครับ จังหวัดภูเก็ต คุณลูกค้า ทีแรกเนี่ยจะเดินทางมาใส่เองที่ร้านนะครับ แต่คุณลูกค้าประเมินแล้วว่ายางน่าจะไม่ไหวแน่ น่าจะมาไม่ถึง นะครับเพราะยาง สึกหรอไปเยอะแล้วนะครับ ก็เลยเอาแบบสะดวกดีกว่านะฮะสะดวกเลยก็คือโทรศัพท์มาสั่งกันเลยนะครับ แค่ส่งชื่อที่อยู่มา ส่งเบอร์โทรศัพท์ที่ ใช้อยู่ตลอดนะครับ เอาเบอร์โทรศัพท์ที่โทรติดต่อได้สะดวกที่สุดนะครับ แล้วผมก็จะจัดส่งให้ถึงหน้าบ้านกันเลยทีเดียว นะครับรบกวนเวลาสักครู่นะครับพี่ๆนาๆทุกท่านนะครับ ชุดนี้จะไปประจำการกับวิโก้แชมป์ตัวสูงนะครับวิโก้แชมป์ตัวสูง สเต็ปนี้เป็นยีราฟซิ่งตัวสูงกับยาง265 60 18 แล้วก็ล้อแม็กเป็นงาน TE37 หยอดแดงนะครับเลเซอร์ก้านหยอดแดงนะครับ กระแสมาแรงทีเดียวนะฮะ มาแล้วหมดมาแล้วเป็นหมดนะครับ ก็วันนี้สั่งไปอีกล็อตหนึ่งแล้วนะครับ เดี๋ยวหยอดแดงมาถึงหน้าร้านกัน นะครับ แต่ชุดนี้ถึงหน้าบ้านพี่ๆนะทุกท่านแน่นอนนะครับ ก็ของแถมเนี่ยแถมไป แถมน็อตล้อฝาข้อเบรกส่วนปลอกกันสั่นต้องแจ้งว่าชุดนี้จะไปใส่กับวีโก้แชมป์ซึ่งไม่จำเป็นต้องใส่ปลอกกันสั่นครับผม เพราะขนาดของ diameter ขนาดกว้างของดุมล้อเนี่ยจะพอดีกับ ดุมล้อของวีโก้เลยครับดุมล้อวีโก้จะใหญ่เลยไม่จำเป็นต้องมีปลอกกันสั่นนะครับผม นะฮะก็ของแถมก็จะประมาณนี้ส่งไปให้ นะครับส่วนสติกเกอร์ที่ไม่เห็นวันนี้ทำไมไม่มีสติกเกอร์ ตอนนี้สติกเกอร์หมดครับ <laughs> หมดนะฮะกำลังสั่งทำใหม่นะครับ เดี๋ยวขอส่งตามหลังไปนะครับ ขอกราบอภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ วันนี้เดี๋ยวส่งของไปให้ก่อนนะครับ ขอบคุณพี่นะทุกท่านที่รับสติกเกอร์ผมไปแล้วเอาไปแปะนะครับ <laughs> ช่วยโฆษณาร้านให้ผมด้วยนะฮะขอบคุณจากใจจริง ๆ นะครับผมนะฮะอ่ะ งานนี้ครับ งานเลเซอร์หยอดแดงประมาณนี้เลยครับนี่ฮะยิงเลเซอร์บนก้านเลย นะครับ ขอบคุณครับพี่มานะครับขอบคุณครับ นะฮะก็ผมก็ฝากไว้นะฮะได้รับไปก็ฝากขอพื้นที่เล็กๆ แปะไว้หลังรถให้ผมสักนิดนึงนะพี่นะ พี่นะท่านไหนที่รับไปนะครับ ขอบคุณมากๆเลยนะครับ นะอ่ะงานตัวนี้เป็นงาน Te37 หยอดแดงนะครับผมก็ไม่ต้องกลัวนะครับ ไม่มีลอกแน่นอนโดนแรงดันน้ำพุ่งสูง เข้า car care ที่ไหน พนักงานน้องๆมือหนักแค่ไหนกดแรงดันน้ำแค่ไหนไม่ลอกแน่นอนนะครับผมกับ TE37 นะครับตัวนี้งานเลเซอร์หยอดแดงนะครับแล้วก็รายละเอียดนะครับการ ยิงทรายที่ก้านแม็กนะครับหรือว่าจะเป็นการปั๊มตัวอักษรตัวหนังสือต่างๆก็คมชัดนะครับไม่มีการปั๊มตัวหนังสือขาดแหว่งแน่นอนนะครับผม นะฮะก็ยางก็จะเป็น 2560 18นะครับตัวนี้เป็นยางปี 2019 เรียบร้อยแล้วนะครับผมใช้งานได้บรรทุกได้นะครับยางหนาๆแบบนี้ แม็กพี่ๆนะเจอหลุมเจอบ่อที่ไหน ผ่านแน่นอนครับผมนะเพราะว่ายางจะช่วยซับแรงกระแทกนะครับก่อนที่แรงกระแทกจะกระทำกับล้อแม็กของพี่ๆนะนะครับผม นะเดี๋ยวนี้สเต็ป ยางหนาๆยางยีราฟแคระยางยีราฟตัวสูงกำลังมาครับ ส่วนยางสายหมอบก็ขึ้นอยู่กับความชอบแต่ละท่านนะครับที่ร้านก็มีบริการเหมือนกันไม่ใช่ว่าจะมีแค่ ยีราฟแคระหรือว่ายีราฟซิ่งตัวสูงเท่านั้นสายหมอบยางบางก็มีนะครับผมเผื่อว่าพี่ๆนะท่านไหนสนใจนะครับ แม็กเนี่ยจะเป็นขนาด9ครึ่ง10ครึ่งนะครับ9ครึ่ง10ครึ่งนะครับแล้วก็ออฟเซ็ตก็25 30นะครับแม็กชุดนี้ราคาอยู่ที่ 26,500 บาทนะครับไม่มีใครถามผมตอบเองเลยนะครับผม นะฮะราคาผมบอกชัดเจนเลยนะครับไม่ต้องแชทกันนะครับชุดนี้อยู่ 26,500 บาทนะครับ พี่ปอมาถามพอดีเลย ชุดนี้ 26,500 บาทครับพี่ นะครับ <laughs> ได้เลยครับพี่จตุพล พี่จตุพลนี่เชฟ2ลำเลยนะครับเดี๋ยวถ้าเสร็จเมื่อไหร่เดี๋ยวจัดส่งให้ทันทีนะพี่นะ พอดี มันหมดไปล็อตหนึ่งแล้วสติกเกอร์นะครับชุดนี้ราคา 26,500 บาทนะครับไม่ต้อง